สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาทุกคนวันนี้เราจะมาแบบรีวิวด้วยความรวดเร็วเลยนะครับผมนั่นคือร้านค้าพเนจร Grass World นะครับการันตี 1 สกินนะครับใน 299 คูปองนะครับ กิจกรรมนะครับมาแค่แบบ 5 วันนะวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 นะครับผม ไปวันนี้เราจะได้อะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลยครับผมวันนี้กิจกรรมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยทุกคนแค่ร้านค้าพเนจรนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ทุกคนมันจะมีอะไรรู้ป่ะ มีตัวโจ๊กเกอร์ครับผมแล้วก็มีเด็กมาจุ๊บป๊าป๊าครับผมอ่ะงั้นต้องให้เด็กสุ่มแล้วมาทุกคนอยู่ๆเขาก็อยากมาออกคลิปนะครับผมโอเค ยืนนิดนึงได้ไหมเพราะว่าคุณผู้ชมเขาไม่เห็นนะนี่เป็นชุดอยู่บ้านสุดเซ็กซี่ของเขานะนี่สอบ
มาเจอสกาม
เนี่ยเป็นเสื้อกล้ามนะโอเควันนี้สอบปลายภาคเสร็จแล้วใช่ไหมคะยังพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ โอ้ยจะได้หยุดปิดเทอมแล้วน้องไออุ่นมาเดี๋ยวป้าขอสรุปโปรโมชั่นนิดนึงลูกนี่นะครับผมอ่ะอันนี้ง่ายๆสั้นๆเลยก็คือ10ช่องเนี่ย299นะครับ11ช่องนะ น่าจะเป็น548นะครับผมแล้วถ้าเหมาวงนะครับ 1,047 เท่านั้นนะครับผมก็คือ10ช่องเนี่ย293นะครับหรือว่ากดในเว็บไซต์มันจะมีแบบแพ็คพอดีพอดีนะ307คูปอง แล้วก็ถ้าจะเอาตรงกลางนะครับก็คือ441บาทนะครับ555คูปองแต่เอาสุดผมก็ไม่แนะนำเหมือนกันเพราะว่าไอตัว Castle World เนี่ยมันชอบมาในตัว ไอ้นี่แหละคัมภีร์แดงนะครับผมอ่ะกดสีส้มไปเลยครับผมน้องไออุ่น วันนี้ป้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอดีลุงอีฟเขาจะมีอะไรแล้วมั่งอ่ะนะ อ่ะไปรัวไป
อยากให้ป๊าป๊าแลกสองคน
ได้เลยอยากให้ป๊าป๊าได้ตัวดับนี่เห็นไหมน้องไออุ่นพูดมีพอยนะ โอเค แป๊บนึงนะลูก เนี่ยมันจะมีดาวกระจายนะครับมันจะเข้าวันที่5นะเพราะฉะนั้นวันที่5มีวงแหวนเอสตรีมในร้านค้าแน่นอนมารับชมเรทกันได้ที่ช่องนี้เหมือนกันนะครับผม
กดได้เลย
กดเลยครับ ไม่ค่อยเห็นหน้าคุณลูกเลยครับผม <laughs> คุณลูกยืนนิดนึงได้ไหมหรือคุกเข่าได้ไหม
อยากได้
อยากได้อันนี้นะโอเคไปกดเลยเต็มๆไปปรูดเลยนะ วันนี้กินข้าวกับอะไรบอกคุณผู้ชมหน่อยได้ไหม อ่ะกดไม่ต้องเขิน
ฮัลโหลกับปลา
อ๋อมีพะโล้กับปลาอ๋ออร่อยเปล่าอ่ะ หรอ ไออุ่นป้าติดหวัดไออุ่นมานิดนึงด้วยที่ไปเล่นน้ำกันอ่ะมาวันนี้ป้ามีน้ำมูกเหมือนกัน ไป เพราะไปเล่นน้ำกับใคร
กับเสียตู้
กับ <laughs> แล้วเราไปพัทยานี้คือไปทำอะไรมามั่งบอก
กดเราได้ไหม
ได้ไปพัทยานี้ทำอะไรมั่งบอกคุณผู้ชมหน่อย
เสียเหนือ
เขียนเหนือคืออะไรเรา ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ฮะ ไปนะเร็วบอกหน่อยไปทำกิจกรรมอะไรมาบ้าง เย้ได้ดาวกระจายแล้วเหรออีกทีนึง อีกสองทีอีกสองทีไปทีนึงก่อน
เขาติ๊กถูกให้เลย
กดเลย ใช่เขาถ้าเอาไหนไปได้แล้วเขาจะติ๊กถูกให้ไออุ่นป๊าป๊าขออันซ้ายหรืออันขวานะอันล่างป๊าไม่เอานะ
แต่ว่า
เพราะว่าป๊ามีแล้วแน่เลยอ่ะไปเลยลูกไป ถ้าได้ซ้ายหรือขวาไออุ่นน้องเย่นะโอเคไหมถ้าได้อันข้างล่างนี่คือถือว่าไม่ดีนะ ไปครับลุย เย่หรือเปล่าเย่หรือเปล่า ว้าย ไม่เป็นไรนะคะไออุ่นเนาะบอกคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งว่าถ้าจะเติมเกม ROV นี้เขาเติมที่ไหนกัน
ท่องก็อาฟา
พูดดังๆหน่อย
ท่องก็อาฟา
ช่อง Gor Or For ใช่ไหมก็ต้องเติมที่ร้าน Gor Or For มี2ช่องทางคือทางแชทและทางเว็บไซต์นะครับผมยังไงก็มาโดนกันได้เลยนะครับผมวันนี้ ไปเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามีหรือเปล่าป้าว่ามีแน่เลยไออุ่นจะกินโอริโอเหรอเป็นโอริโอ white choc ด้วยนะ โอ้โหมีเรียบร้อยครับผมแตกเดี๋ยวผมต้องไปหาไอตัว ID ใหม่มารีวิวแล้วเดี๋ยวต้องไปยืมน้องๆที่ออฟฟิศมาก่อน วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย